สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการเปิดโลกกว้างกับภาษาตะวันตก ซึ่งคุณผู้ฟังสามารถติดตามรับฟังรายการสด ทางสถานีวิทยุกระจายเสียงมหาวิทยาลัยนเรศวรได้ ทาง FM 107.25 MHz และทางออนไลน์นะคะ ก็คือ www.nuradio.ac.th ทุกวันเสาร์เวลา 10 นาฬิกาถึง 10 นาฬิกา 30 นาทีค่ะ หรือจะติดตามอีกช่องทางหนึ่งก็คือทาง YouTube ชื่อ NURADIO นะคะ วันนี้ดิฉันศรีสุดาพุ่มชม อาจารย์สาขาวิชาภาษาฝรั่งเศส ภาควิชาภาษาตะวันตก คณะมนุษยศาสตร์ มหาวิทยาลัยนเรศวร รับหน้าที่ดำเนินรายการค่ะ สำหรับวันนี้ดิฉันจะขอนำเสนอหัวข้อ สำนวนภาษาฝรั่งเศสที่เกี่ยวกับน้ำเป็นตอนแรกนะคะ สำนวนภาษาฝรั่งเศสที่เกี่ยวกับน้ำมีอยู่หลายสำนวนด้วยกันนะคะ ไปทำความรู้จักกับสำนวนแรกนะคะ Comme un poisson dans l'eau นะคะ Comme un poisson dans l'eau ก็จะแปลตามตัวอักษรนะคะได้ว่า comme แปลว่าเหมือนกับราวกับ un poisson แปลว่าปลานะคะ ส่วน dans l'eau ก็จะแปลว่าในน้ำนะคะ รวมแล้วก็จะแปลว่าเหมือนปลาในน้ำ สำนวนนี้นะคะใช้กันมาตั้งแต่ศตวรรษที่ 17 เป็นต้นมา หมายถึงบุคคลที่รู้สึก สะดวกใจสบายใจในสถานการณ์สถานการณ์หนึ่ง หรือในสถานที่ใดสถานที่หนึ่ง เสมือนหนึ่งปลาที่อยู่ในน้ำหรือแหล่งน้ำธรรมชาตินะคะ ความหมายในภาษาฝรั่งเศสก็คือ être très à l'aise ภาษาไทยของเราก็มีสำนวนคล้ายคลึงกันนี้นะคะ ก็คือปลากระดี่ได้น้ำ แต่ความหมายไม่เหมือนกับในภาษาฝรั่งเศสนะคะ เพราะว่าปลากระดี่ได้น้ำจะหมายถึงแสดงท่าทางดีใจจนเกินงาม สำนวนที่สองนะคะ เป็นสำนวนเปรียบความคล้ายคลึงกันของของสองสิ่ง หรือคนสองคนค่ะ ในภาษาไทยเราก็จะมีสำนวนเหมือนกันอย่างกับแกะ หรือเหมือนกันราวกับแกะนะคะ ซึ่งจะแปลว่าเหมือนราวกับพิมพ์เดียวกัน โดยคำว่าแกะในที่นี้จะหมายถึงแกะสลัก หรือแกะแคะออกมาจากพิมพ์เดียวกัน ฉะนั้นก็ย่อมจะมีความคล้ายคลึงกันมากนะคะ ในภาษาอังกฤษ คุณผู้ฟังก็คงจะรู้จักสำนวน as like as two peas นะคะ เหมือนกันราวกับเมล็ดถั่วสองเมล็ด เพราะเมล็ดถั่วชนิดเดียวกันก็จะมีรูปร่างขนาด และสีเหมือนเหมือนกันนะคะ คุณผู้ฟังจะลองเดาดูไหมคะว่าในภาษาฝรั่งเศสเนี่ยเขาเปรียบกับอะไร เปรียบกับหยดน้ำค่ะ โดยใช้สำนวนว่า เหมือนกันราวกับหยดน้ำสองหยดนะคะ หรือภาษาฝรั่งเศสจะใช้ว่า se ressembler comme deux gouttes d'eau นะคะ โดยหากแปลตามตัวอักษรเนี่ยนะคะ se ressembler ก็จะแปลว่าเหมือนกันคล้ายคลึงกัน comme แปลว่าเหมือนกับราวกับ ส่วน deux gouttes d'eau ก็คือหยดน้ำสองหยดนะคะ ความหมายในภาษาฝรั่งเศสก็คือ se ressembler de manière parfaitement identique se ressembler trait pour trait สำนวนนี้สามารถย้อนไปได้ถึงศตวรรษที่ 16 นะคะ โดยยุคนั้นเนี่ยจะพูดว่า se ressembler comme deux gouttes de lait หรือเหมือนกันราวกับน้ำนมสองหยดนะคะ ไม่ว่าจะเป็นน้ำหรือน้ำนมก็เป็นสสารที่มีลักษณะเป็นเนื้อเดียวกันนะคะ มีลักษณะเหมือนกันจึงเป็นสาเหตุให้ชาวฝรั่งเศสเนี่ยคิดว่าคงไม่มีสสารอื่นใดที่จะเป็นตัวเปรียบเทียบสิ่งที่มีลักษณะคล้ายกันสองสิ่งได้ดีไปกว่าหยดน้ำนมหรือหยดน้ำค่ะ จากสำนวนเหมือนกันราวกับหยดน้ำสองหยด หรือ se ressembler comme deux gouttes d'eau นะคะ ในภาษาฝรั่งเศสก็มีสำนวนเกี่ยวกับหยดน้ำอีกสำนวนหนึ่งนะคะ ก็คือ C'est la goutte d'eau qui fait déborder le vase. C'est la goutte d'eau qui fait déborder le vase. โดยคำแปลตามตัวอักษรนะคะ la goutte d'eau ก็จะแปลว่าหยดน้ำนะคะ faire déborder แปลว่าทำให้ล้นออกมา ส่วนคำว่า le vase แปลว่าแจกันนะคะ รวมแล้วก็จะแปลว่า หยดน้ำที่ทำให้น้ำล้นออกมาจากแจกัน ความหมายโดยในก็คือ เหตุที่ทำให้ความอดทนที่มีมานานเนี่ยนะคะ ที่สั่งสมมานานสิ้นสุดลง สำนวนนี้นะคะจะปรากฏในศตวรรษที่ 19 นะคะทำให้นึกถึงภาพรายละเอียดเล็กๆ น้อยๆ ที่ทำให้สถานการณ์บางอย่างเนี่ยเป็นเรื่องที่ทนไม่ได้หรือรับไม่ได้อีกต่อไป และแน่นอนค่ะปฏิกิริยาที่ตามมาก็มักจะรุนแรงโดยอัตโนมัตินะคะสำนวน C'est la goutte d'eau qui fait déborder le vase จะมีอุปลักษณ์นะคะ อุปลักษณ์เปรียบเทียบภาชนะและหยดน้ำนะคะ บรรยายให้เห็นภาพชัดเจนถึงระดับน้ำที่เพิ่มขึ้นในแจกัน จนกระทั่งปริ่มปากแจกันนะคะหรือถึงขอบแจกัน เมื่อมีหยดน้ำเพิ่มมากเกินไปเพียงแค่อีกหนึ่งหยดเนี่ยนะคะก็ทำให้น้ำล้นปากแจกันออกมา เปรียบน้ำเหมือนความโกรธหรือความหงุดหงิดที่สั่งสมมา พอมีเรื่องอะไรสักอย่างมาเพิ่ม หรือคำพูดบางอย่างก็ทำให้ความอดทนเนี่ยสิ้นสุดลงนะคะ ความหมายในภาษาฝรั่งเศสก็คือ La tension, la colère ou l'énervement est à son comble et est prête à exploser.
สำนวนนี้นะคะจะมีความหมายคล้ายคลึงกับสำนวนภาษาอังกฤษก็คือ the last straw that breaks the camel's back นะคะหรือฟางเส้นสุดท้ายที่วางบนหลังอูฐนะคะ เป็นความเปรียบว่าเมื่อเจ้าของอูฐนำของบรรทุกหลังอูฐมากขึ้นเรื่อยเนี่ย พอถึงจุดที่อูฐทนต่อไปไม่ไหว แม้ว่าเจ้าของจะใส่ฟางแค่เส้นเดียวเนี่ยนะคะซึ่งคุณผู้ฟังก็ทราบดีว่าฟางมันมีน้ำหนักเบามากๆแต่ฟางเส้นนั้นน่ะก็อาจจะทำให้อูฐหลังหักได้นะคะ เราก็รับสำนวนนี้มาใช้กันนะคะคุณผู้ฟังอาจจะเคยใช้คำว่าฟางเส้นสุดท้ายกัน สำนวนที่4นะคะ Ça coule de source นะคะ Ça coule de source คำว่า ça แปลว่าสิ่งนั้นนะคะ coule มาจาก verbe couler แปลว่าไหล de แปลว่าจากนะคะส่วน source ก็คือ ที่มาต้นกำเนิด หรือในบริบทนี้ก็จะแปลว่าต้นน้ำนะคะ ดังนั้น ça coule de source โดยรวมก็จะแปลว่าสิ่งนั้นไหลมาจากต้นน้ำนะคะ สำหรับความหมายโดยในภาษาฝรั่งเศสก็คือ être évident logique naturel ou encore spontané แปลว่านะคะชัดเจนสมเหตุสมผลเป็นเรื่องธรรมชาติ หรือเกิดขึ้นเองนะคะ สำนวนนี้มีที่มาจากความเปรียบกับน้ำที่ไหลมาจากลำธารนะคะหรือแม่น้ำซึ่งน้ำจะไหลตามธรรมชาติเนี่ยมาจากแหล่งต้นน้ำนะคะ ดังนั้น couler de source ก็บ่งบอกปรากฏการณ์หรือเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นตามธรรมชาติ ตามหลักเหตุผลที่ควรจะเป็นค่ะ สำนวนสุดท้ายของวันนี้นะคะ tomber à l'eau นะคะ tomber à l'eau verbe tomber เนี่ยจะแปลว่าตกหล่นนะคะส่วน à l'eau ก็คือที่น้ำหรือในน้ำนะคะ ดังนั้น tomber à l'eau ก็คือหล่นลงน้ำนะคะแต่ความหมายโดยในของสำนวนนี้ก็จะแปลว่า ถูกยกเลิกนะคะหรือถูกทอดทิ้ง คนรุ่นใหม่ก็อาจจะบอกว่าโดนเทนะคะ นอกจากนี้ก็อาจจะแปลว่าล้มเหลว ไม่ได้ถูกหยิบมาพิจารณา หรือถูกลืมนะคะ คำแปลภาษาฝรั่งเศสก็คือ être annulé ou abandonné ne plus être envisagé échoué être oublié สำนวนนี้บางคนเนี่ยคาดว่ามาจากสำนวนเดิมนะคะก็คือ tomber dans le lac นะคะ ซึ่งจะแปลว่าตกไปในบ่วงจับนกนะคะตกไปในกับดักประมาณนั้นแล้วก็ต่อมาก็มีการเปลี่ยนแปลงของความหมายนะคะแปลว่าตกอยู่ในความยากลำบาก ตัวอย่างของสำนวนนี้นะคะเช่นเวลาเราจะบอกว่า เพราะโควิด -19 จริงๆเลยโครงการของฉันเลยต้องถูกยกเลิกอะไรประมาณนี้ก็จะสามารถพูดได้ว่า À cause du Covid-19 mon projet est tombé à l'eau สำหรับวันนี้จะขอลาคุณผู้ฟังไปเพียงแค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะ